วิน วินมีเรือดำน้ำด้วยวิน ดูดิ นี่ก็จะมีพวกงานศิลปะนะคะ เปเปอร์มาเช่ก็มี
ดีมคิด ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นคิดขับกันใช่ไหมวิน
ถ่ายแล้ว
ตอนนี้คนเริ่มเงียบแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะเช็คเอาท์ออกตอนเที่ยงกันนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนมากก็มาพักคืนวันเสาร์ แต่เดี๋ยวเราอยู่ต่ออีกหนึ่งคืน คุณวินครับ ไปเล่นกันไหมครับ
เล่นกัน
เล่นกันครับ ถึงแล้วนะคะ อาวานีคิด ตรงนี้ก็จะเป็นคิดคลับ ที่เมื่อวานเรามาเล่นน้ำกัน จริงๆแล้วเมื่อเช้าเราก็เล่นกันนะ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ไว้นี่ก็ใส่ อาวานีคิด อุ้ย ชื่อน้องวินค่ะ หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าหรือเปล่าคะตรงหนึ่งศูนย์เก้า วิน มาขับออกมา ไปไปเล่นไป ในคิดขับนะคะวิเกมงูเกมงู เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เขาเป็นเพื่อนกันเหรอ วิน วินมีเรือดำน้ำด้วยวิน ดูดิ เรือดำน้ำ นี่เรามี ตอนนี้เรามีสัตว์เต็มไปหมดเลยนะคะ สัตว์เราเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่ในเรือดำน้ำนะครับ เราจะออกไป อุ้ยอะไรเนี่ย
ไอโย
ค่ะ ฮัลโหลวิน ขายอะไรครับเนี่ย
ใครตัวนี้ นี่นา
อุ้ย เอาใส่จานให้หน่อยครับ ขอ ขอฮอทดอกใส่จานหน่อยครับ โอเค ขอกินหน่อยครับ อื้อหือทำให้สุกอยู่เหรอ อื้อหือ โอ้โหสุกยังครับ สุกยัง ตอนนี้ก็จะมีพวกงานศิลปะนะคะ เปเปอร์มาเช่ก็มี ระบายสีก็มา อ๋อ แต่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ตัวนี้ค่าใช้จ่าย ตัวนี้มีมีบ้านสไลเดอร์ ดูสิ ส่องดู ส่องดู ตอนนี้กำลังขึ้นเรือโจรสลัดนะคะ ส่องดูสิ เอา ส่องดูสิ โห เห็นอะไรไหม ขับเลยครับ ขับเลยครับ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม เฮ้ย เจ๊เอ๋ <laughs> เฮ้ย เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋
Bye bye. What is your face?
โอเค ไปเลย เฮ้ย
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ